อันนี้อันนี้เรียกอะไร Toyota Mighty X อ่า Toyota Mighty X
เดี๋ยวก็ใส่ข้างล่างแล้ว
ครับครับเดี๋ยวใส่ข้างบนก่อนดูดิเห็นไหมใส่เครื่องยนต์แล้วนะครับ ใส่ในเครื่องยนต์แล้วหนึ่งขวดใหญ่นะครับ อ่าใส่ข้างล่าง กำลังจะเปลี่ยนใส่ห้องเกียร์ เปลี่ยนห้องเกียร์เปลี่ยนเฟืองท้าย ใส่ช่องเฟืองท้ายด้วย
นะครับเลยตัวนั้น
เฮ้ยช่างหลายคนเนาะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ถ้าผมมาไม่ทันนี่ไม่เห็นนะนี่
เร็วเร็ว
อ่าน้ำมันเกียร์ยังเอาเต็มด้วยนะนะเต็มเต็ม เต็ม น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายเต็มเลย อ๋อนี่ต้องต้องเคาะเอา อันนี้ต้องเคาะเลย ออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว
เราเราที่เยอะคือมันก็ ว่า
ดูที่ว่ามันมันพอดีไหม
เหลือครับเยอะอยู่ ต้องถ่ายออก
ต้องถ่ายออกใช่ไหม
มันเยอะเกิน
ถ่ายออกต้องถ่ายออก อ๋อนี่ ถ่ายออกไหมไม่เอาอะไรลองสักนิดหน่อยว่ามันออกเท่าไหร่ เดี๋ยวมันออกเยอะไป เดี๋ยวมันออกเยอะไปว่ะ
อ๋ออันนี้มันเติมมาเกินครับเติมมาเกิน
อ๋อคันนี้มันเติมมาเกินอยู่แล้วอ๋อ
เพราะปกติมันก็อยู่แค่สองลิตรกว่าๆอยู่แล้ว
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องลองดูหน่อยเนาะ อันนี้มันเติมมาเกินอยู่แล้ว
ที่จะถ่ายออกได้เลย
มาแล้วถ่ายออกแล้ว
อันนี้ต้องถ่ายออกเพราะว่ามันเติมเกิน ถ่ายออกก็เอาเอา เอาตัวอะไรมาลองหน่อยดูที่ว่ามันมันจะถ่ายออกเท่าไหร่ไง เออออกแล้ว เสียงดังก๊อกแก๊กแล้ว นิดเดียวนะค่อยๆ
รู้อ่ะ ของเรามันใส่เยอะจัง มันเรียนเป็นช่วยเมาที่
เดินมาขึ้นดิ
ที่รถจักร ก็ที่ น้ำเยียบมาเลย
ว่า อยู่ที่ไหนก็เสีย
อันนี้พอแล้วเดี๋ยวเติมเอา อันนี้ก็เติมเกินเหมือนกัน
ครับเติมเกินเหมือนกัน
อันนี้ก็เกินออกมาไม่น้อยด้วยนี่ เกินเยอะเลย
เยี่ย
ไหลลงโจกโจกเลย
เยี่ย
เจ้าของเก่าเขาใจดีนะมั้งใส่เกินเลย
ของมันใส่เยอะเลย
ดูสิไหลไม่หยุดเลย
เกินหมด เอออะไรที่เราเชิญ
ไหลโจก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 ไม่หยุดเลย
นี่ เชิญดักเชิญ จ้าเชิญดักเชิญ
อันนี้คือหมดทั้งขวดแล้วใช่ไหมวัดหรือว่า
เดินเลย หมดแล้ว
แบ่งแบ่งแบ่ง
แบ่งแล้ว
แบ่งแล้วนั่งนั่งนั่งนี่
อันนี้แบ่งแล้วนะ
แบ่งแบ่งแล้วใช่ไหมไอ้ข้างหน้านั่นเท่าไหร่ อันนี้นี่ใส่ข้างหลัง
เลี้ยงใส่ข้างหลังเลยเดี๋ยวหน้า
แต่แต่ไว้เรือเรือไว้บ้างจะไปทดสอบให้เขาดูอยู่ที่บ้าน
ไม่ไม่นี่นี่
อันนี้นี่คือแบ่งแบ่งจากที่แล้ว
นั่นนี่มาแล้วนี่แบ่งมาแล้วแบ่งมาแล้ว
แบ่งที่แล้ว แบ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
อ่าตัวนี้ใส่ใส่ข้างหลังเลย แบ่งแล้ว เออ มีวิธีมีวิธี เติมสารเสริมประสิทธิภาพเครื่องยนต์ โอ ทู Super Power นะครับ ลงใน ลงในเฟืองท้ายนะครับเราถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายออกไปแล้ว ใส่จนหมดขวดหมดขวดหมดขวดแล้วก็เดี๋ยวไม่พอก็เดี๋ยวเติม ลงไปเล็กน้อย น่าจะพอเนาะ
ห้าไหม
เอาพอดีอ๋อพอดีเลย พอดีเลยพอดีแล้วปิดฝาได้แล้ว ได้แล้ว
ทดสอบที่มันลอง
พอดีเลย
มาพอดูขอบครับ เวลาเติมน้ำมันเราไม่เติมล้น
ครับไม่เติมรถอยู่แล้วนะครับ
ครับจะเติมอยู่ขอบน็อตก็ดี
แค่ขอบน็อตพอดี นั่นก็นั่นกำลังถ่ายถ่ายออกแล้วเหรอ โอ้โห
เจ๊เจ๊ อ๋อ
ถ่ายแล้วนะครับถ่ายแล้ว
นะไว้เห็นด้วยเด้อ ไม่ต้องใส่หมด ไว้ไปนี่
เหลือไว้นิดหน่อยเอาไป
ทดสอบ
ทดสอบลงในน้ำให้เขาดู เทเลยเทเลยเหลือเหลือก็เหลือนิดเดียวก้นก้นก้นกระบอก
แค่ยกเลิกไปนี่พอแล้ว
นะครับเราถ่ายลงมานะครับเพื่อที่จะ
อ๋อ
อ่าโอเค
บ้านเราเลย บ้านเราเรา
เยอะเลย
บ้านเรือไปเลย
อันนี้มันอยู่ประมาณศูนย์จุด ศูนย์จุดห้าโอ้โห
มันยาวไปเนาะสายยางมันยาวไปนิดนึง
ผมก็สอนตรงนี้ครับ
ต้องสอดใส่ข้างบนนี่
โน้มเปลี่ยน
โอ้โหฝนตกดีจังเลย เดี๋ยวให้ถูกเออ ได้แล้วได้แล้ว เรา ใส่ โอ ทู Super Power นะครับในห้องเกียร์ รถ Toyota Mighty X ซึ่งเป็นเกียร์กระปุกเป็นเกียร์ธรรมดา สามารถใช้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลย มันจะเพิ่มความลื่น ให้กับห้องเกียร์ ให้กับเฟืองท้าย พร้อมทั้ง เครื่องยนต์นะครับพร้อมทั้งเครื่องยนต์ด้วย มันมัน มันต้องเปิดโอกาสให้มันมี ลมหายใจหน่อย <laughs> ให้มันมีลมหายใจหน่อยมันไม่มีลมหายใจ ฝนเนาะฝนตกหนักดีจังเลย ปิดแล้ว หันปิดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ไมตี้เอ็กโอ้ยฝนเนาะ ตกหนักมากครับท่านผู้ชมครับ ฝนตกเต็มๆเลย
เราต้องกดได้ครับเออก็ผ่าน
ไม่มีคำบรรยายเลย ฝนตกฝนตกหนักมาก เมื่อกี้เขาถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ได้ถ่ายน้ำมันเครื่องไหม
ไม่ครับ
เอาไม่ได้ถ่ายเติมเลย เออ พยานพยานพยานเราโอ้ยตะกี้พยานเรา <laughs> มืดเลย ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกพอใจเนาะ
พอใจครับผม
นะพอใจนะ
พอใจครับ
ใช้ โอ ทู Super Power เราเนี่ย
ครับผม
เกิดความพึงพอใจแน่นอนเยี่ยม สุดยอดฝนตก ผมฟังเสียงแล้ว นิ่มขึ้น เว้ยเรา